โอเค ก็สวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ ผมก็อยู่กับช่องเท่ห์ไบค์เกอร์ Racing นะครับ ก็คือวันนี้มาในโหมดของเจ้า JRS เหมือนเดิมนะครับ แต่มาในเรื่องของ ชุดเบรกนะครับ ก็คือผมได้จัดมาแล้วนะครับ เป็นชุดเบรกหน้า เป็นชุดหน้าทั้งหมดนะครับ เป็น มือเบรก มือเบรกตัวนี้นะครับ มือคลัตช์ตัวนี้ แล้วก็เป็นชุดสายถัก นะครับ แล้วก็เป็นชุดปั๊มเมาส์ แล้วก็ ขาคลิปเปอร์ของเมาส์นะครับ ส่วนน็อต น็อตก็เขาก็จะมีโดยมีมีเฉพาะของมันนะครับผมความยาวก็เขากำหนดมานะครับ ผมก็เลยให้เขาจัดมาให้เลยเป็นชุดเลยนะครับผม แล้วก็มีน้ำมันเบรกนะครับผม โอเค เดี๋ยวมารีวิวกันนะว่าแต่ละตัวมีของแบรนด์ไหนอะไรยังไงนะครับ ชุดหลังก็คือชุดหลังผมไม่ได้ซื้อมาพร้อมกันชุดนี้นะครับ เพราะว่าชุดหลังเนี่ยผมตั้งใจ มีอยู่ในใจแล้วว่าจะเป็นของอะไรนะครับผมแต่ผมตอนนี้ผมยังหาไม่ได้นะครับ ก็คือเป็นปั๊มเต่านะครับ ของแบมโบ้นี่แหละนะครับ เป็นปั๊มเต่าทอง นะครับ ก็งาน ยี่สิบ เอ เหมือนงาน สิบ เอ ยี่สิบ เอ ทั่วไปนะครับ ไม่ได้เป็นงานแท้งานอะไรนะครับ ก็คืออย่างตัวนี้เดี๋ยวผมมารีวิวกันเลย อย่างแรกเลยอ่ะ เดี๋ยวอันนี้จบไปก่อน ครับผม มาดูในส่วนของ เป็นปั๊ม เดี๋ยวนะ เป็นปั๊มบนนะครับผม เป็นของค่าย อาร์ ซี บี นะครับผม Racing Boy นะครับ หลายๆคนก็อาจจะรู้จักกันแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ ค่อนข้าง นิยมกำลังนิยมอยู่นะครับ พอสมควรเนาะ อาจจะแบรนด์ ก็คือ ก็แบรนด์ดังอยู่นะ เขาก็ ใช้กันอยู่นะ ไม่รู้ว่า ดังไม่ดังไม่รู้แหละ แต่ว่าเห็นมีคนใช้กันเยอะตอนนี้นะครับ ก็คือมีอะไรมาให้มั่ง ก็คือมีสติ๊กเกอร์นะครับผม Racing Boy นะครับผม อาร์ ซี บี นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดู ส่วนปั๊ม นะครับ ปั๊มก็ให้มาเป็น ลูกสูบขนาด นี่นะครับ สิบสี่ มิลนะครับ แล้วก็มีถามว่างานดีไหม ผมว่างานก็ ผมว่าโอเคนะครับ โอเคเลย เพราะว่า Racing Boy เนี่ยมันเป็นคือเป็นปั๊มแท้นะครับผม มันจะไม่มีก๊อปหรอกนะครับ ไม่รู้นะว่าอาจจะมีก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้เป็นปั๊มแท้นะครับ ผมเลือกเป็นปั๊มแท้เพราะอะไรมัน อย่างตัว อย่างตัวเนี้ยผมเลือกเป็นงาน ยี่สิบ เอ เพราะผมชอบนะครับ เพราะผมชอบ แต่ไม่รู้ว่าการใช้งานมันจะดีหรือมันจะไม่ดีผมก็ไม่รู้แหละนะครับผม ผมจะลองใช้ดูนะครับ แต่ตัวนี้ นะครับเป็นปั๊มแท้ของ ทาง Racing Boy นะครับ ก็คือ มี เขาเรียกอะไรอะ ที่เสียบ ไฟเบรก น่าจะใช่ครับที่เสียบไฟเบรกตรงนี้ แล้วก็มี งานถามว่าโอเคเนียนนะครับ มีสกรีน ตรงนี้ด้วยนะครับ อาร์ ซี บี นะครับผม โอเค จะไปแบบเร็วๆเนาะโอเคมีแค่นี้นะครับปั๊ม ก็แพ็คมา อย่างดีนะครับผม อย่างดี เอายังไงล่ะ อ่าอย่างนี้ โอเค ก็ใส่เจ้า JR นะครับ แล้วก็เป็นมือคลัตช์ นะครับ มือคลัตช์ ก็คือคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้มาใส่ให้ดูนะครับเพราะว่า แล้วผมจะบอกว่าทำไมถึงใส่คลิปนี้ไม่ได้ มันมีปัญหาอยู่นะครับ ก็มีน็อตมาให้นะครับผมสองตัว นะครับ ส่วนหูใครที่อยากจะใส่กระจกอยู่หรือว่ารถเดิมๆอยากจะใส่สวยงามอะไรเงี้ยก็ทาง Racing Boy เขาก็ มีทางมีเขาเรียกอะไรอะหู หูกระจกมาให้เรียบร้อยนะครับรถเดิมๆก็สามารถใส่ได้โดยที่ไม่ต้องซื้อหูและกระจกเพิ่มนะครับ มือคลัตช์เป็นมือคลัตช์นะครับผม เหมือนเดิมนะครับ อาร์ ซี บี นะครับผม งานก็เนียน สวยนะครับเก็บสีเก็บอะไรได้ เนียนอยู่นะครับผม ก็ซื้อมาเป็นคู่แต่ว่าเขาไม่ได้ขายเป็นคู่นะ เขาไม่ได้ขายเป็นคู่เขาขายมาขายแยก นะครับ ซ้ายขวาเขาจะขายแยกทาง ของทาง Racing Boy นะครับ ถ้าปั๊มคู่ก็จะเป็นพวกงาน สิบ เอ ยี่สิบ เอ นะครับ ของ แบมโบ้อะไรพวกนี้ จะขายเป็นคู่นะครับแต่อันนี้เขาจะขายมา เป็นชุด โอเค ประมาณนี้ชุดมือคลัตช์ นะผมก็คือเป็นของ งานแท้นะ ตัวเมื่อกี้นะครับผมแล้วก็เป็นชุดสายถัก นะครับ เขาเขียนว่าอะไรอะตรงนี้สายถักหัวเก้าสิบ สามสิบนิ้ว สามสิบนิ้วน่าจะเป็นความยาว หัวน่าจะเก้าสิบ ของเอิญนะครับผมของเอิญ นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มีน้ำมันเบรกนะครับ หนึ่งขวด โหขวดขวดละร้อยเนี่ยขวดนิดเดียวเอง นะครับ แล้วก็มีชุดขาจับ ขาคลิปเปอร์ตัวนี้นะครับผมเป็นของเมาส์เป็นของปั๊มเมาส์นะครับ ก็ให้เขาจัดมาเรียบร้อยนะครับ ส่วนครับขาขาเบรกเนี่ยมันของแต่ละแบรนด์นะครับผม มันก็จะไม่ค่อยเหมือนกันหรอกนะครับผมความสวยความเนียนก็แตกต่างกันไปนะครับแล้วแต่เราเลือกใช้นะผมก็คือดีทุกยี่ห้อดีทุกรุ่นดีทุก สำหรับขานะครับผม ปั๊มสำหรับปั๊มนี่ทุกอย่างงานทุกอย่างปั๊ม Racing Boy พวกนี้นะครับก็มีรับประกันนะครับผมตัวนี้ งาน ยี่สิบ เอ นะครับผม สิบ เอ ยี่สิบ เอ ดูยังไงผมก็ไม่รู้หรอกนะครับแต่เขาบอกว่างานตัวนี้เป็นงาน ยี่สิบ เอ นะครับผมก็ ถามว่าเขามีประกันไหมถึงจะเป็นงานก๊อปอันนี้บอกเลยนะเป็นงานงานเทียบงานเหมือนนะผมไม่ได้งานแท้นะครับผม ก็คือถามว่ามีประกันไหมเขาบอกเขามีประกันให้ถ้ารั่ว ใส่แล้วรั่วทุกอย่างมีประกันหมดแม้กระทั่งสายถักตัวนี้นะครับ มีประกันหมดถ้าใส่ปุ๊บรั่วปุ๊บ คืนเงิน ไอ้ไม่คืนเงินก็คือเปลี่ยนตัวใหม่ให้นะครับ เปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับผม ก็ บริการถือว่าโอเคอยู่นะครับแม้ก็ถึงถึงแม้ว่าจะเป็นปั๊มเทียม มันเป็นงาน สิบ เอ ยี่สิบ เอ นี่แหละนะครับ เขาก็มีใบเขาก็มีประกันให้ นะครับผม ในส่วนของ ปั๊มเมาส์ตัวนี้นะครับ งานมาดูงานกันนะครับเห็นเขาบอก ยี่สิบ เอ งานเนียนแค่ไหน ก็ ก็ถือว่าเนียนนะ แต่มีตำหนิตรงนี้หน่อยนะครับนี่ ตำหนิ นะครับ แล้วก็มีโค้ดอะไรก็ไม่รู้นะครับมีเป็นรหัสอะไรของเขาก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็มีตัวนี้ลูกยางอุด ลูกยางตัวนี้นี่ก็อุดตัวนี้นะครับ แล้วก็มีน็อตมาให้ มีน็อตมาให้นะครับ กล่องไม่มีอะไรก็มี อะไรอะติ๊กเกอร์เหมือนเดิมเหมือนกับทางนู้น แบมโบ้นะครับ แล้วก็มี เขาเรียกอะไรอะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันการ์ดอะไรไม่รู้นะครับ ไม่รู้ทำมาเพื่ออะไรนะครับแต่เขาอาจจะ ไม่รู้ครับไม่พูดถึงมันดีกว่าเนาะ มาดู แล้วก็เป็นชุดขา ขาคลิปเปอร์นะครับก็คืออย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า ทำไมผมใส่คลิปนี้ไม่ได้ใส่ให้ทาง ใส่เลยไม่ได้คลิปนี้เพราะว่ามันมีปัญหานะครับผม มันมีปัญหาในเรื่องของโช้คนะครับ ไม่ใช่มีปัญหาเรื่องของโช้คหรอก ก็คือ ผมลองเอาใส่ แบบนี้ นะครับแล้วลองไปเทียบดูนะครับผม ก็คือมันต้องได้ มันมีวิธีหลายวิธีนะครับผม ก็คือผมจะเดี๋ยวผมจะอธิบายทีหลังแล้วกันนะครับ จะอธิบายทีหลังตอนที่ผมวันที่ผมใส่ เพราะผมมันจะมี มันจะมีเหตุที่ต้องแก้นะครับผม ก็คือขาจับตัวนี้นะครับ ขาจับตัวนี้มันความหนาของตัวเนี้ย มันมีผลมีผลทำให้ผมใส่โช้คไม่ได้นะครับ ก็คือการใส่อะ จานอะ พอผมบูทผมข้างซ้ายข้างขวาผมได้กึงได้อะไรมาได้ระดับล้อมันได้ศูนย์แล้วก็คือตรงกับบังโคลนแล้วอะนะครับ ก็คือแล้วผมใส่ปั๊มตัวนี้ไปผมใส่ไม่ได้นะครับผมจะไปปรับบูทให้มัน balance กับให้มันปรับบูทเข้าหาปั๊ม balance กับปั๊มมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับถ้าผมปรับบูทเข้าหาปั๊ม ให้มัน balance เข้าหาปั๊ม มันก็จะล้อมันก็จะเบี้ยวนะครับไม่ได้ศูนย์ไม่ได้กึ่งกลางอะนะครับ มันก็จะติดมันก็จะติดเบี้ยวนะครับไม่ไม่ตรงกับบังโคลนนะครับเราก็เลยมาต้องต้องแก้แก้ที่โช้คมีหนึ่งเลยแก้ที่โช้คสองแก้ที่ขาคาลิปเปอร์ตัวนี้ สามแก้ที่ดุม นะครับ เพราะว่าระยะของจานอะ ใส่เข้าไปอะจาน เราสังเกตเวลาใส่จานมันต้องให้มันตรงกับตะเข็บตัวนี้นะครับ เอาตัวนี้เป็น บรรทัดฐานนะครับให้จานมันตรงกับผ้าเบรกตัวนี้ให้ให้ให้ตรงกับตะเข็บของปั๊มตัวนี้นะครับ ให้ทางลูกสูบข้างฝั่งเนี้ยมัน มันบีบได้ สม่ำเสมอได้พอดีกันนะครับประมาณนี้วิธีแก้คือวิธีปัญหาที่ที่เกิดก็คือใส่เข้าไปแล้วระยะมันไม่ได้นะครับ ขนาดจานนะมันตรงแต่ว่าปั๊มตัวนี้ไอ้ขาคาลิปเปอร์ตัวนี้มันก็จะยัดเข้าไปกับ ประกอบกับแกนโช้คไม่ได้ มันก็เป็นสาเหตุที่ผมประกอบให้ดูคลิปนี้ไม่ได้นะครับก็ขออภัยด้วยแล้วกันก็ขอเป็นคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็ขอเป็นรีวิวไปก่อนนะครับรีวิวชุดเบรกไปก่อนนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะแก้ แก้ที่โช้คจริงๆแล้วอ่ะผมบอกก่อนนะว่า อยากให้แก้ที่ขาจับมากกว่าขาขาคาลิปเปอร์ตัวนี้นะครับให้ทางลงกลึงนะเพราะขาคาลิปเปอร์ตัวนี้ความหนาตัวนี้นะครับแต่ละแบรนด์แต่ละแบรนด์แต่ละยี่ห้อนะครับมันจะมีขนาด หนาบางไม่เท่ากันเนาะ ก็แล้วแต่นะครับผมแต่อันนี้ก็คือผมลองไปเทียบดูผมเกิดปัญหานะครับเกิดปัญหาอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้เลยนะครับแล้วอันนี้ผมจะอธิบายคร่าวๆเนาะ แต่ผมจะไปอธิบายอีกทีก็ คลิปหน้าแล้วกันคลิปตอนประกอบเนาะเพราะว่าผมจะไปแก้แล้วก็พร้อมมาที่จะอธิบาย แบบ เผื่อคนซื้อมาแล้วเกิดปัญหาเหมือนผมนะครับจะได้พากันแก้กันเนาะ ก็คือแล้วผม โอเคผมก็จะอธิบายคร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเอาขาจับไปแก้นะผมให้ทางโรงกลึงเขา ล้างล้างหน้าตัวนี้ออกนะครับให้มัน balance ให้มันบางกว่าเดิมแล้วก็สามารถที่จะใส่กับโช้คได้นะครับ แล้วก็จะมาบอกอีกทีคลิปหน้าว่าผมแก้ตัวไหนไปบ้างอะไรยังไงเนาะ สำหรับน็อตตัวนี้นะครับผมก็ซื้อเป็นสำเร็จมาให้เขาจัดมาให้นะครับผมมันจะมีระยะความยาวที่จะพอดีนะครับผม ก็เลยไม่ได้มาหาเองเนาะ น็อตตัวนี้นะครับผมก็แพงเหมือนกันนะครับผมหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท นะครับคู่นี้หนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วอันนี้อีกนะครับ ไม่รู้จำไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับแต่สวยอยู่น็อตสวยนะครับ โอเค ก็คือ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็มารีวิวงานชุดเบรกนะครับใส่เจ้า JR เนาะ งานน่ะผมบอกเลยนะว่าอย่าไปยึดติดมากมายนะครับถ้าเรายึดติดมาก เราก็ เราเอา เอาตามที่สะดวกเราดีกว่านะครับงบประมาณเราเรารู้เรารู้ตัวเราอยู่แล้วนะครับว่า เราควรจะเล่นประมาณไหนนะครับ limit ของเรามันอยู่ที่แค่ไหนนะครับอย่าไป อย่าไปยึดติดกับแบรนด์อย่าไปยึดติดกับอะไรมากมายนะครับผมแต่ถ้าใครมีเงินมีทุนที่พอจะเล่นของแท้ของอะไรได้ก็ จัดไปเลยครับเพราะว่าของแท้มันก็ต้องดีกว่าของเทียมแน่นอนนะครับแต่แต่ส่วนปั๊มพวกนี้ปั๊มบน พวกปั๊มบนเนี่ย ปั๊มบนของตัวนี้นะผมผมก็เล่นเป็นของแท้นะผมของ Racing Boy นะครับราคาก็ ไม่สูงมากพอที่จะ พอที่จะซื้อได้นะครับแต่ตัวเนี้ยนะครับเพราะถ้าซื้อก็น่าจะหลายบาทอยู่นะครับถ้าเป็นของแท้นะครับอันนี้ ยี่สิบ เอ ก็ก็ไปเช็คราคาดูหลัก อยู่ประมาณ เจ็ดแปดร้อยนะครับก็มีมันมีหลายเพจหลายร้านราคามันก็แตกต่างกันไปนะครับผม ก็อย่างที่บอกนะครับอย่าไปยึดติดมากมายนะครับผมเราต้องดูตัวเราด้วยนะครับ เรามีงบแค่นี้เราจะมันเอาง่ายๆว่าอย่าเกินตัวนะครับถ้าเรา ถ้าเรารู้ อ่ะอย่างสมมติปั๊มปั๊มเทียมตัวเนี้ย นะเรารู้หลักการทำงานของมันเรารู้ว่าเออมันคือปั๊มแท้เราเข้าใจเราเข้าใจใน ว่าเออเฮ้ยมันคือปั๊มแท้เอ้มันคือปั๊มเทียมนะครับคือปั๊ม ปั๊มเทียบแท้นะครับก็คือ เราก็เข้าใจทำความเข้าใจกับมันนะครับเบรกมันก็เฮ้ยทำไมมันดังเบรกแล้วมันดังวูดวะ เลยอยู่ดีๆเบรกครั้งแรกไม่อยู่ครั้งที่สองอยู่อะไรเงี้ยอันนี้ก็คือต้องทำความเข้าใจกับมันว่าเออเฮ้ยมันเป็นปั๊มเทียม นะครับมันเป็นปั๊มเทียบแท้นะครับก็คือเราต้องทำความเข้าใจว่าตรงนี้ด้วยนะครับอย่าไปซีเรียสกับมันนะครับ เราลองรู้รู้หลักการทำงานของมันก็พอนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับงบประมาณทุน ของแต่ละคนมันมีไม่เท่ากันนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับผมอย่าไปยึดติดนะครับผม ถ้าเราทำเราซื้อแท้ กว่าเราจะเก็บเงินซื้อได้นะผมถ้าเงินอย่างพวกเราเราเนี่ยสมมติถามว่าหาว่าผมซื้อมีสามารถซื้อได้ไหมล่ะของแท้ผมมีปัญญาซื้อนะครับผมของแท้ ไม่ใช่ผมไม่มีปัญญาซื้อนะฮะ แต่ เราก็ต้องดู เรามาใช้งานยังไงแล้วก็ งบประมาณเราเราที่เราตั้งกับรถคันนี้ไว้ที่เท่าไหร่อะไรยังไงนะ ก็คือโอเคผมไม่ไม่อธิบายมากนะครับผมพูดเยอะไปก็เดี๋ยวรำคาญกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็มีประมาณนี้นะผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ